ก็ สวัสดีด้วยนะครับ อ่านะครับ อันนี้เป็นคลิปนะครับรีวิวนะครับ รุ่นนะรูปหล่ออ่ารูปเหมือนปั๊มนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม อ่านะครับ ก็ผมมีทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับแล้วก็ ผมยังไม่ได้ไปเอาอีกสององค์นะครับ อ่าขนส่งมาส่งน่าจะพรุ่งนี้นะครับเป็นเนื้อมันปูนะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวห้าพิมพ์ที่ผมมีอยู่แล้วกันนะครับ อ่านะครับ พอดีส่วนตัวผมชอบพวกอ่ารูปเหมือนปั๊มนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าแต่ละพิมพ์ เป็นยังไงนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่แกะนะครับ ไล่แกะดูนะครับ สักครู่นะครับซึ่งอ่า รุ่นนี้นะครับก็ โอเคนะครับสวยงามนะครับ ราคาก็ราคาจองตอนนั้นอยู่ที่สามร้อยนะครับ อ่านะครับผมก็จองด้วยแล้วก็มาปิด อ่าปิดในกลุ่มด้วยนะครับ ก็มีทั้งปิดแล้วก็ทั้งจองนะครับ ก็รุ่นนี้ก็สร้างน้อยนะครับสร้างน้อยเป็น อ่ารูปเหมือนปั๊มในวาระเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ จะสร้างโดยพี่เอพุทธศิษย์นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว ทุกพิมพ์นะครับทุกพิมพ์นะครับพิมพ์ที่สร้างน้อยที่สุดผมจะไล่ไปเลยนะครับ ก็เป็นพิมพ์ใบโพนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ให้อีกทีนะครับเดี๋ยวผมขอเปิด ดูพระแล้วก็เรียงสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่รีวิวเลยนะครับสั้นๆนะครับกระชับใจความนะฮะ ก็ ผมรีวิวนานๆไม่เป็นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไล่จาก อ่าองค์ที่พิมพ์ที่สร้างน้อยไปพิมพ์ที่สร้างเยอะแล้วกันนะครับ นะฮะ อ่ะนะครับอันนี้อ่ะถูกแล้วครับถูกครับผมเรียงถูกครับ ก็พิมพ์แรกที่สร้างน้อยจะเป็นพิมพ์ใบโพนะครับพิมพ์สองจะพิมพ์เป็นพิมพ์เสมานะครับแล้วก็รองลงมาเป็นพิมพ์เตารีดส่วนพิมพ์ที่สร้างเยอะสุดก็คือพิมพ์ร้อยองค์นะครับ อ่ะนี่นะครับเป็นพิมพ์ใบโพนะฮะ ใบโพก็หายากนะครับ เป็นรูปคล้ายๆรอยองค์แล้วก็ตรงขอบเป็นใบโพทรงใบโพเลยนะครับ ก็สวยงามนะครับมีระปัด เลื่อนสมณศักดิ์อยู่ตรงสังกติแล้วก็มีตอกอ่าเจดีนะครับเป็นคล้ายเจดี หรือว่าน่าจะศาลาร้อยปีนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็รอยขนแมว ฉากสวยนะครับ องค์จริงนี่ถือว่ามีความคมมากๆเลยครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเปล่านะครับ อ่าพายเงินน่าจะพายเงินนะครับ อ่าเนี่ยครับตอกโค้ดด้านหลังแล้วก็ตอกวัดห้วยด้วนนะครับ ส่วนใต้ฐานอ่าเป็นใต้ฐานชะนีนะครับ ก็สวยงามนะครับขอบตัด โอเคนะครับ ซึ่งใบโพนี่อ่าเป็นพิมพ์ก็ มีความ ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับระดับปานกลางนะฮะสำหรับเหมาะสำหรับท่านผู้ชายหรือว่า ท่านผู้หญิงห้อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยงามนะครับ แสงสู้แสงดีจังเลยนะครับ <laughs> อ่ะอันนี้เป็นพิมพ์เสมานะครับเสมานะครับ เนื้อมันปูนะครับ อันนี้น้องชายในกลุ่ม แบ่งปันมานะครับ อ่าเป็นทรงเสมาขอบตัด คล้ายๆเสมาขึ้นฉากเป็นดอกบัวนะครับ ส่วนพื้นด้านล่างตอกยันตอกสังกติตอกอะไรสาราเหมือนอ่าพิมพ์ใบโพนะครับ อ่านะครับ องค์คมมากเลยนะครับ มีความสวยงามนะครับ โอพัดนี่ถ้าเป็นเรื่องของรูปเหมือนปั๊มก็ อ่ามีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปเหมือนปั๊มแปดรอบรูปเหมือนปั๊มอ่าไตรมาสนะครับ นะฮะนี่อันนี้เป็นพิมพ์เตารีดนะครับส่วนตัวผมชอบพิมพ์เตารีดนะครับ ก็มันองค์มันกระทัดรัดดีนะครับองค์องค์พระกระทัดรัดครับ นี่ครับอันนี้เป็นเนื้ออัปาก้านะครับเนื้ออัปาก้า นะครับ สวยงามนะครับขอบจะบางนะครับข้างหลังจะเป็น ยันอาเรื่องสมณศักดิ์แล้วก็เป็นฉายาที่ระลึกอะไรของบัวพัฒน์นะครับ ก็มีวันที่ต่อนะครับสวยงามนะครับ อ่านะครับ สวยงามครับ พิมพ์เตารีดเนื้ออัปาก้านะครับ อันนี้ผมเอามารุ่นละห้าร้อยนะครับอันนี้พิมพ์อัปปาก้านะครับอัปปาก้านะครับขออภัยครับ ส่วนอันนี้เป็นพิมพ์อ่าลอยองค์นะครับ ตอกสังกติตอกเจดีนะครับ อ่าอ่าโค้ด โค้ดอยู่ตรงไหน อ่าอ๋อโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับ นะครับเป็นรอยองค์นะเขาเรียกรอยองค์นะครับ ส่วนมากในกลุ่มจะนิยมเป็นรอยองค์กับ อ่าตอนนี้เห็นเป็นรอยองค์กับเตารีดนะครับ นะครับณขณะนี้ที่ผมส่องในกลุ่มนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวสั้นๆนะครับ ส่วนสององค์นี้นะครับแล้วผมก็จะมีมันปูมาเป็นสี่องค์นะครับผมจะเปิดแบ่งปันนะครับพี่ที่มาชมคลิปองค์ละสองร้อยบาทนะครับ ใครสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์มานะครับวันนี้ก็รีวิวสั้นๆนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม